เอาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ครัวพารวยเดินทางมาบ้านพ่อแต้มเด้อค่ะ มาตามหวยซองเงินล้าน ได้ยินข่าวว่าแตกคักแตกแน่ 79 แตกบ่มีหม่องอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอารอบนี้จะแตกอีกหรือไม่ตามไปดูนำพ่อแต้มเด้อพี่น้อง
ให้นำแหน่
มาตัว ตามมา ตามมา สิพาไปเอา
เอาไป
ตามมา
กัน
มา มา
พี่น้องเฮา
ไปนำกันพี่น้องเอฟซี พุ่นเซียนหน้าดี นั่งเอาจนอักแล้วค่ะ
อันเซียนหน้าดีเอาจนเอียแล้ว อ่ะ พ่อแต้มสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ ครับ พ่อแต้มสวัสดีค่ะ แม่ครัวสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้ย
อะไรของมื้อนี้
อยู่ไกล แม่ครัวอยู่ไกลพ่อแต้ม แต่ว่ากับบุกมาจนได้
ได้ยินข่าวว่าหวยซองเขา
เออ ได้ยินข่าวว่าหวยซองเงินล้านแตกว่าติ
โอ้ย 79 ตรงๆ แล้ว
นั่น โอ้ย บ่บอกน้องบอกนุ่งได้เนาะนี่ เดี๋ยวคันบ่บุกมาฮอดเฮียนได้สิ เอฟซีแม่ครัวได้สิบ่ฮู้จักตัวนี้เนาะ แตกอีหลีติ
เออ
อุ๊ย รอบนี้เป็นไง ได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วบ่พ่อแต้ม
ได้มาแล้ว แต่ว่า โอ้ มั่นใจอีกเรื่องรอบนี้ก็ได้
โอ้
มั่นใจ มั่นใจอยู่
มั่นใจ
แม่นครับ
เพราะว่างวดที่แล้วก็แตกเนาะพ่อแต้มเนาะ งวดนี้ต้องแตกอีก เพราะว่าปีใหม่แล้วมันต้องเข้าซ้อนเนาะพ่อแต้มเนาะ ครับ โอ้ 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 ได้ยินข่าวว่า
โอ้ งวดแรกมันเป็นงวดของปีใหม่เนาะ
ค่ะ งวดวันที่อะไรคือวันหนึ่งคะ
ครับ ที่ 17
วันที่ 17
17 มกรา
มกราเป็นงวดแรกของปีใหม่ปี 67 แม่พ่อแต้ม
แม่น
ค่ะ เอารอบนี้เป็นจังได ได้มาล่ะติพ่อแต้ม
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายดี ถือว่าความโชคดีของแม่ครัวตัวสันเนาะ
เออ
เอา ถือว่าความโชคดีของแม่ครัว เอา รอบ่ได้ค่ะ รอพ่อแต้ม
ก็ถือซะว่ามุดน้ำมาพ้อกันตัวนี้ มุดน้ำมาพ้อกันตัว มาท่วมจังหวะได้เลขซองมาพอดีเนาะ
ค่ะ เอารอพ่อแต้มเขียนเด้อค่ะ
กุมภา
นี่เป็นงวดที่ 2 ของปี 67 เด้อค่ะพี่น้อง หวยซองเงินล้าน รอบแรกก็คือแตกแล้วเนาะค่ะ รอบนี้จะแตกต่อไปหรือไม่ เฮาตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
แล้วเข้าใกล้เอากล้อง
ก็เอียงไปเลย
สูตรได้ไหมล่ะ
<laughs>
เบิ่งพ่อแต้มกำลังเขียนให้อยู่เด้อค่ะ
มาเปิดผู้ใดมาให้มันเนี่ย
กล้วยแม่ครัว
ซิมกันนะ
ซิมแหน่ห้ามติดใจ
นี่เหล็กติดด้วยน้ำกล้วย
ยาเด้อเสี้ยนหน้าดี
ครับ
แม่ครัวเพิ่น หว่านเสน่ห์ลงไปล่ะ
โอ้
<laughs> บ่ได้ใส่ดอกกินโลด
เนี่ยขั้วเราต่างอารมณ์ดีแบบอัธยาศัยดี
<laughs> หวยซองเงินล้านเอา รอบนี้น่าจะแตกอีกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าคันเขาก็ต้องเขาซ้อนๆเนาะค่ะ ใกล้มือแล้วเนาะใกล้มือแล้ว
ใกล้แล้วเด้
FC นี่ต้อง ฟ้าวหาแล้วล่ะ แนวทาง เอา หวยซองบนล่าง
แจกอยู่ที่ของ
5 กับ 8เนาะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาก็เด่นเจ็ดเลยเด้
โอ
เขาเจ็ดเก่าเลย
้
โอ้เลขวิ่ง
แม่น
โอ้
งวดนี้เพิ่น
งวดนี้
เด่นที่ห้า
เดือนที่5
แม่น
โอ้น่าติดตามมากเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเลขซุมนี้มานำกันได้เด้เคยมานำกันเนาะตะกี้แม่นบ่พอเว้นเนาะ
ถือว่า
ครับมานำกันดู
โอ
มานำกันดู
้อันระหว่าง58นี่บอกค่ะพ่อแต้ม
บ่ที่ผ่านมา
ค่ะ
มันมานำกันได้เลขซุมนี้
ค่ะงวดนี้ก็มานำกันได้คือ58
แม่น
โอ้
5885
ไปจับกับตัวอื่นก็ได้คือ5นี่
แม่น
โอ้ค่ะค่ะ เนี่ย ตัวพ่อเพชรอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นั่น มาตัวมาก
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ตัวมักอยู่ในใจจัดไว้
ได้แล้วลอตเตอรี่
เสี้ยนแต้มหรือว่าพ่อแต้มเพิ่นกำลังเขียนให้อยู่เนาะค่ะ เอา หัวควรซ่องยาต้องเจ๊ะ
งวดนี้ คาดว่าจะเข้าอีหลีงวดนี้
มั่นใจว่าที่เขาอยู่นั้นบ่พ่อแต้ม
แม่นแม่น
เอาขอให้เดินต่อเนื่อง
เอาพ่อแต้มเคยแตกสามตัวจักเทียบ่คะ
บ่สามตัวบ่เข้าจักเทื่อ
แต่ว่าก็ติดมาแต่ว่าก็มีติดมาตลอด
แม่น แม่น
ภายในซองเงินล้านนี่
เขาเจ้าให้มาจั่งซี้เฮาก็ไปจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ เออเขาเจ้าให้มาจังไดเฮาก็ไปตาม
แม่น
ค่ะ ปัญหาของเพิ่นแตกเนาะเฮาเพิ่นก็สิว่าเฮาบ่ลงให้เนาะ
แม่น อืม
โอ้เอา เพิ่นว่าสามตัวบ่เคยแตกแต่ว่ากับพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ ถ้ามักก็คือเฮาจังจัดถ้าบ่มักก็ทัดไป ค่ะพ่อแต้มเขียนให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับเพิ่นก็เน้นให้หลักหาเด้อ
เน้นพร้อมบ่พ่อแต้ม
เน้นเพิ่นเน้นหลักหานี่เฮาก็สิไปตามเพิ่นเน้นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิสามหางนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
มักกะจัดรถ2585นี่
อ๋อเป็นเลขเด่นเลขดังของพ่อแต้มเนาะค่ะ
แม่นอันนี้เรียกทีมงานผมทีมงานหมู่พวกผมอยู่กรุงเทพ
85 ค่ะ
เป็นหวยซองเงินล้านเขาส่งมาให้
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมก็ลงมานี่2 ปีแล้วล่ะ
หวยซองเงินล้านมาจากกทมเนาะค่ะ
แม่น
เอาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง หวยซองมาแต่ไกลเติบอยู่
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครเนาะค่ะเอา อ่านพอเก็บอ่าน
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับแล้ววันที่1 กุมภาพันธ์ 2567หวยซองเงินล้าน บนล่าง5กับ8เน้นที่5ได้พี่น้องเลขวิ่งสายวิ่งสายแลนได้พี่น้องได้เลขวิ่งเพิ่นกับบ่เคยหลุด ส่วนจับคู่05 25 85 85ถูกแล้ว08 28 68ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือติด5 05 25 85ได้พี่น้องเด้อ ส่วน3ตัวก็คือ805 828เนี่ยตัวมันงาม
ค่ะ
เลขหาบเลขหามเนี่ย
ค่ะ
ตัวมันสวยมันงาม
เอา
เอา
มักกะจัด
จัดการ
มักกะจัดบ่มักกะทัดไปเด้อค่ะพี่น้องอ่านทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเอาขอบคุณค่ะพ่อแต้มที่ให้แนวทาง
ครับผมครับผมครับผม โศกๆมันๆโศกๆมันๆเนาะครับเนาะ
FC ทางช่องหรือว่า ค่ะค่ะค่ะ
ให้เข้าตรงๆอีกคือเก่า
ค่ะสาธุให้ FC มัน
ครับผม ครับ
สาธุขอบคุณค่ะพ่อแต้ม
ครับผมครับผม
ค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะกดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาสวัส